ค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไป มาค่ะ โอ้ยรีบไปหาอาจารย์ถามอยู่ 30% นะคะ
ครับ
อุ้ยยามแลงงามแห้งค่ะ บรรยากาศนี้สวยงามมาก
บอกครับยามแลงครับเป็นของ ศิลปินนะครับเพิ่งจะเข้ามาโดมเนาะ
ยอดครับสุดยอด
ยิ้มออกแล้วค่ะพ่อกรรชัยยิ้มออกแล้วแก้ปัญหาได้แล้ว
ยอดครับผม
รอรอรอ รอขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณเนาะค่ะเนาะ
อันถ่ายคลิปไปได้มันบ่นี่ถ่ายคลิปไปนำเนาะถ่ายคลิปไปได้อยู่ดอกเนาะบ่เป็นหยัง
เราอยู่อยู่ที่ประเทศไทยไปแม่
เออก็สิอยู่นั่นล่ะ
บ้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยแทบช็อกเลย
เยอะเพื่อน สวัสดีครับ
ปาด
อี หลาเมื่อละบ่นี่
บอค่ะบอเมื่อค่ะอีหลาพัน
บ่ได้อยู่นี่
บ่อีหลาอยู่นี่บ่
เมื่อ
มาช่วงทุ่ม2 ทุ่มเลยนะ
แม่
โอ
ครับ
บ่มัน
ค่ะ
้ครับครับ
แม่นหยังเด้เห็นซ่องข่าวแล้วใจแป้วๆไหม
พ่อเข็มมีคนฝากความคิดถึงมาครับ
ว่าจังไดครับ
ครับแม่ปานฝากความคิดถึงมาในช่องผม
แม่
เอาอีกแล้วแม่ปาน
แม่ปานแม่ปานหรือแม่ปัง
แม่
อ่าฮะ
มันบ่
อย่าเข้าเรื่อง
ทุกช่องเลย
ก็เรากำลังเครียดอยู่นี่
บอก
เจ้าหายไปไสมาแล้วอ่ะ
เอากันเนี่ยเขาฝากความคิดออกถามหาไปอย่างดอกผมเลยมาบอกครับพ่อเลยบอกเนาะ
เออ ฝาก เล่าแน่ฝากบอกเล่าแน่
ครับ
พุ่นบ่แม่น
ฝากว่าจัง
เวลาครับ
อยู่พุ่นบ่
บอกยังอยู่มันบอก
ก็ ขั้นคืนหอดก็บ่ต้องโทรมาหาพ่อเข็มโดยตรง
เด้พุ่นเด้พุ่นเด้แม่นอยู่พุ่นบ่น่ะ
นี่ล่ะโทรไปอัน
เออฝาก
นี่ล่ะโทรไปนำ ครับผมครับผม
เออ
<laughs>
ไป
นี่ฮะ
เบิ่งเราในเฮือนเราอยู่บ่
พระเจ้าเฮ็ดหยัง
นะ
ข้าเจ้าเฮ็ดหยังน้อเห็นบ่
นะครับ ไปเข็มกมลชัยนะครับเอกเข็มกมลชัยนะครับโอ้มา
ความสุขเด้อพี่น้องเอ้ย
แทบช็อก
ยำแดงนะครับครับ
แทบช็อก
คุณบอยช่วงแรงครับบรรยากาศยำแรงครับตอนนี้ของ
แทบช็อกแทบช็อก แทบช็อกเด้อพี่น้อง แทบช็อกเกิดอะไรขึ้นนะคะ เอาผ้ามาเช็ด เอาผ้ามาเช็ดกับแบบเสียบบัก อยู่ในที่พ่อเอาถุงแม่ที่เป็นลายๆไปนะคะ เอามาเช็ดให้เรียบร้อยนะคะ
ไปไหนล่ะ
นะครับ
แม่พีท แม่ป่านบอกให้ พ่อเข็มกลับบ้าน
ผมเจออีก
ไม่ป่านมาอีกแล้วเหรอ
ผมเจออีกหนึ่งสาวนะครับ
แม่ป่านมาอีกแล้ว
บอกแม่ป่านบอกแม่ป่านพักผ่อนนอนด้วย
สวัสดีครับ นะสวัสดีครับแม่พญาครับ
เออ
เดี๋ยววันนี้เราจะรันคอนเสิร์ตจนวันนี้น่าจะเที่ยงคืนเลยนะ
โอ้นะ
ไม่เป็นปัญหาเลย
อยู่กัน
อยู่ได้ไม่มี
กำลังใจ
เราปักหลัก
ปัญหา
เดี๋ยวเรามาดูโชว์ใหญ่นะครับวันนี้น้องเดี๋ยววันนี้อุ๋งอิงก็ซ้อมเต็มนะครับ
ใช่วันนี้เรา เหรอคะโอ
นี่ครับนะ
วันนี้แต่งหน้าแต่งตาพร้อมเลย
้
ครับฝาก FC ครับแน่นอนครับ
โหสุดยอด
พูดภาษาญี่ปุ่นเจ็บคอไหมเหรอ
เจ็บไหมคะ
ใช่เจ็บคอกันหมดเลยนี่ก็เจ็บแล้วพูดไม่ชัดเลยเนี่ย
โอ้แต่ว่ากิน
นะ แน่นอนครับนี่คือแอดมินนะ
น้อยหนาไปแล้วก็เลยหวาน
ใช่น้อยนามันแสบคอเลยอ่ะ
ครับจากแม่พญาของเรานะ
ใช่เพราะมันหวานไงคะต้องดูแลตัวเองนะคะเดี๋ยวเสียงหายเดี๋ยวร้องเพลงไม่พอนะคะแม่พญาลำเพลินของเรานะคะ
แล้วนะครับจากแอดมินนะครับแม่พญาลำเพลินนะครับนี่
แม่พญาลำเพลินนะคะสุดยอด
บอกแล้วครับ อย่างนี้ยืนยันนะครับ จากแม่พญานะครับว่ามีการซ้อมใหญ่นะครับ น้องอิงนะฮะทุ่ม3แน่นอนเนาะ
บุญวาสนาดีได้ขี่รถนี่ไม่เป็นธรรมดาเด้คันนี้ออกแล้วนะคะนี่รถคันนี้ของซอนี่
JO1 JO2 นะครับ
ให้แม่พญา
คันนี้ซอยกให้แล้ว
จริงหรือเปล่า
จ้ะ
ไปไหนให้นั่งด้วยเนอะถ้าไม่ถ้าออกไปข้างนอกเรียกคุรีด้วยเด้อคุรีอยากนั่ง
เอาไว้ ได้ครับ
เครื่องเต็มนะครับ
ขี่ไม่เป็น
จริงหรือเปล่า
ของน้ำแล้ว
หาที่สตาร์ทตั้งแต่เป็นครึ่งชั่วโมง
เหลือเชื่อ บอกว่าขี่ไม่เป็น พูดเล่นหรือพูดจริงเนาะ วันนี้เราก็ลุยอยู่แถวนี้แหละค่ะ มีความสุขนะคะ โอ้ย เบิ่งรถอีหยังนี่ รถอะไรคะบิ๊กจอน รถอะไร ฮะ รถตู้ ไม่คันนู้นน่ะ นี่ อ้าว ไฟมาแล้ว
นะครับ
ฮะ มีไฟด้วยเหรอ
นะ
เห็นบ่ค่ะ เห็น
ครับ
ไฟมาจากไหนนะเนี่ย ฮะ ใครมาติดไฟให้เรา
ครับ
ฮะ
ไฟมาแบบปาฏิหาริย์
เหรอ
ระบบโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ค่ะ
ใครมาติดไฟให้เรา
โซลาร์เซลล์
ทำไมดีแท้
เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ
ระบบโซลาร์เซลล์พอค่ำลงก็จะติดนะคะ
คิดฮอดอีหล่าปั๊บทันทีขึ้นมาแล้วฮอด
อุ้ย บริบทนี่ เออ
เจ้าภูมิใจไปจะเห็น
จะเป็นภูมิใจนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้อง
เอาไปทุกช่องเลย
ขอบคุณความฮักความแพงเนาะค่ะเนาะ พี่เข็มแล้วก็ให้เราเข้าไปพักผ่อนนะคะแม่ปานเนาะ
เช่นเดียวกันเนาะ
พ่อแม่พญาบอกว่า
แม่นบ่ ยายเนาะ อันไอ้มวยเมื่อเหรอ เดี๋ยวจะมาใหม่
เขามาแป๊บนึงเพิ่นว่า
เออ เดี๋ยวเช็ดจ้ะ เอาผิดไว้ก่อน
ยากลูก
เอาเนาะ ม่วนแฮงนะคะ ม่วนแฮง
ต้องไปดูลูกก่อน
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศในรอบ
พักผ่อน
นี้นะคะ
เพราะว่าทุกคนที่มีการซ้อมใหญ่
ค่ะ
อีหล่าก็งดใช้เสียงต้องพักผ่อนนะคะเนาะ
ใช่ เราต้องถนอมอีหล่าไว้นะคะพี่น้อง เออ บรรยากาศนี่แหละค่ะ บรรยากาศยามแลงอยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ นี่เบิ่งรถนี่แหละค่ะ
เอาพระเอกของแม่แสงไปก่อน ก่อนสิไปเบิ่งพระเอกหมอลำ
โอ้ย ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ เชิญค่ะ
ลัดไปทั่วทีปทั่วแดน
ระวังนะคะ ระวังค่ะ ระวัง
พญามาอีกแล้วค่ะ
แม่พญานี่ แม่พญา <laughs> แม่พญา
พญาตัวจริง
ตัวจริงนะคะ โอ้ย อ่อนซ้อน
เสียงขึ้น เสียงขึ้นแต่ละที่
สวัสดีค่ะ
ครับ หลอด
ชื่อเป็นหลอดๆ ใช่ไหม เลยชื่อพ่อหลอด
ชื่อพ่อหลอด
หาตัวยาก หาตัว
หาตัวยาก
ยากเลยค่ะจักอยู่โซนใด
ครับ
จักอยู่
ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่โดม
หาตัวยาก
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ถ้ายิ่งเป็นหลังเวทียิ่งยากเลย เพราะว่ามือจะต้องจับไมค์ตลอด ต้องเดินดูลูกๆ ว่า เฮ้ย ฉากต่อไปนี่ใครขึ้นบ้าง ต้องไปเช็คว่าคนนี้ คนนี้ คนนี้ยังไม่ขึ้น
นี่แหละค่ะ
เราต้องเดินเรียกเดินปลุกตาม
นี่คือพ่อหลอด อยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้อง
มันก็
นี่คือเป็นคนสำคัญ
บ่สำคัญ
สาวน้อย
มื้อนี้พ่อหลอดคิดว่าฝนสิตกปะคะ
ไม่ตกครับ
นาน
เห็นไปพ่อหลอดบอกว่าฝนบ่ตกค่ะ
ไม่ตก
ตบมือให้นะคะ ฝนไม่ตกแน่นอน
แต่ถือว่าโชคดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเลื่อนออกไป เพราะว่าปกติเราจะเปิดฤดูกาลวันที่ของสาวน้อยวันที่ 21 ใช่ไหม
วันนี้ วันนี้ค่ะ วันนี้
ถ้าเกิดว่าเปิดมื้อนี้ปุ๊บ
แต่ว่า
พื้นที่มันก็
มันเปียกเนาะ
แม่มันเปียกแล้ว
แม่น
พื้นที่มันก็ยังบ่ทันได้แห้งบัดทีนี้เกิดว่าเราเลื่อนไป 23 24 2 วันนี้มันต้องแห้ง
แม่น
บัดนี้ FC เขาก็จะได้นั่งเบิ่งสบายๆ
แม่นค่ะ
กับการเดินการสัญจรไปมามันก็จะแห้งสบาย
มานะคะ
ครับ
แม่นค่ะ
ก็เลยเป็นวันที่ 24 มันจะ
พ่อหลอดบอกว่า
ชัวร์กว่า ครับมันจะลงตัวมากที่สุดเลย
จากปากของพ่อหลอดเลยนะคะเนี่ย
ครับ
สุดยอด
ฝนไม่ตกวันนี้
ครับ 24 ก็ไม่ตกแน่นอนก็ไปแล้ว สลายตัวแล้ว
ไปแล้วนี่ เสี่ยเอ็ม เสี่ยเอ็มนี่มาชมพ่อหลอดพูดคุยสิ มายื่นครูเนี่ยนะ ความผู้ใดรออันนี้
เอาเสี่ยมานี่ดิ
เสี่ยมายืมหน่อย ประธานนะคะ นี่
สุดยอดมากเลยครับ การันตีนะครับ วันที่ 24 เจอกันนะครับ
ใช่
ใครยังไม่เข้ากลุ่มก็เข้ากลุ่มไปเลยครับ
อ้าว
149 บาท
ค่ะ
ครับ แต่ว่าขันมาหน้าเวทีแพงอย่างน้อยนึง
แม่น
150 บาท
แม่น
บาทหนึ่ง
แพงกว่าบาทหนึ่ง
แม่นค่ะ
แต่ว่าไอ้นี่เด้ต้องเฝ้าเขามื้อนี้เด้อครับ
ค่ะ
เขามื้อนี้
เพราะหยังเพราะว่ามื้ออื่นนี่
มื้ออื่นนี่
มื้ออื่นนี่จะเปิดระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบในกลุ่มปิดครับผม ไลฟ์สด
มื้ออื่นมีกลุ่มปิดไลฟ์สด
แม่นครับ
เออ
ผู้ใด
เออ
เห็นก่อนหมู่
กลุ่มปิดไลฟ์สดพรุ่งนี้เท่าไหร่นะ
เสี่ยอาร์มก็มา เสี่ยอาร์มมาแจมด้วย มาให้ครบเซตมาเลย
นี่แหละครับ น่าจะกลุ่มเดียวกันนี่แหละ
มา
อาจจะแย้ม
มาคุย มาคุย
แย้มให้ดู แย้มให้ดู
มาครบแล้วค่ะ JO1 JO2 นะคะ
แม่นครับผม
เออ
แย้มให้ดูว่า คนที่เข้ากลุ่มมาแล้ว เห็นอะไรบ้างของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่
แย้มให้ดูนิดนึง
แม่น
เป็น
คนที่เข้ากลุ่มก่อน
ค่ะ จะเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
ความในใจของ
เซอร์ไพรส์แน่นอนพ่อหลอด
นิด แย้มให้ดู
กับเสี่ยเอ็มนะคะ
สุดยอด มีแหละตัวอื่นมี
แม่นครับ
ขนลุก ขนลุก
ขอบคุณ
ว้าย แทบช็อกเลยล่ะ
JO2 และ JO1 นะคะ
ถ้าเห็นเวทีสาวน้อยแล้วมันจะแปลก
วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม
แตกต่างยังไงกับทุกปี
ช่วยกดถูกใจ กดติดตามในช่องครูลีวีระแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่เข้ามาชม เข้ามากดถูกใจ กดไลค์
ให้ความรัก
กดแชร์ให้นะคะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอดมา
ขอบพระคุณ เพื่อนๆ
ใช่
JO1 และ
วงดังด้วยนะคะ
รวมทั้ง FC แฟนคลับ
โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าเหลือแต่บิน เหลือแต่บิน